ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วยตลอดด้วย คลิปนี้เนี่ยแนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับงวด หนึ่งกรกฎาคม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยครับท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของป้าแมว ป้าแมวก็ฝากมาแนวทาง ดับสิบ ฝากมาดับแปดตัวเดียว ฝากมาดับแปดหนึ่งตัว ต่อมาเลย เจ้านี้ครับ ฝากมาแนวทางคู่สองตัว เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า เจ็ดหกแปดหกเก้าหก เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้า เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ รวมสิบแปดคู่ ต่อมาใบเหลืองท่านนี้ก็ฝากมา สุกเด่น แต้มล่าง ฝากมาแต้มสาม แต้มแปด แต้มสี่ แต้มห้า ฝากมาแต้มสาม แต้ม แปด แต้มสี่ แต้มห้า ต่อมาครับเจ้านี้ ปุ๊ริน ปุ๊รินฝากมาครับ เป็นแนวทาง สามตัวล่างเนาะแปดเก้าศูนย์ สามตัววิ่งล่างเนาะอดีตที่แล้วก็ฝากมาหนึ่งสองสามก็ผ่านสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดเก้าศูนย์ ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ครับนะ หยกครุฑแนวทางล่างสามตัว ฝากมาสามสี่หก สามสี่หก อดีตที่แล้วเก้าศูนย์สอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามสี่หกสามตัว เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้เอ้ย หวยเด็ดปรีชาโจ ฝากมาบนล่างสองตัว เจ็ด แปดเจ็ดแปด ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับเจ้านี้ ฝากมา แนวทางสี่ตัว สองห้าหกเก้า สองห้าหกเก้า สี่ตัว อดีตที่แล้ว แปดหกห้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา สองห้าหกเก้า ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วเนาะอดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมา แนวทางสามตัวแล้วก็สองตัวสรุปแล้ว สรุปแล้วผ่าน ผ่านคู่เจ็ดสอง สองเจ็ดเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมาหกเจ็ดเก้า เก้าห้าสาม และก็คู่สามห้า หกเก้าเก้าสอง เน้นเก้า สองห้าแปด เน้นเก้าสองห้าแปด ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับนะเต็มล่างเนาะฝากมาเต็มห้าเต็มหก เต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มศูนย์เต็มหนึ่ง เต็มสองเต็มสาม ฝากมาแปดตัวแปดแต้ม เป็นแนวทางเต็ม ล่าง ชุมต่อกันครับเจ้านี้เนาะผู้ใหญ่และ bew ฝากมาแนวทาง เด่นบนสองตัว ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า อดีตที่แล้วก็ฝากมาสามแปดก็ผ่านแปด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์ห้า แล้วก็ฝากมาคู่ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ ต่อมาใบนี้ครับนะก็ฝากมาเด่นล่าง ฝากมาเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหก เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหกและก็ฟานเจ็ดเนาะ ก็ขอบคุณมากเลย อดีตที่แล้วก็ ผ่าน ต่อมาครับเจ้านี้ครับนะ ก็เป็นแนวทาง เด่นล่างสองตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาสี่กับห้า สี่กับห้า ฝากมาสองตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วก็ฝากมาเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ก็ผ่าน ผ่านศูนย์ ใบนี้ครับหลวงปู่ชัย แนวทางล่างสี่ตัว ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาใบนี้ครับนะ เป็นแนวทางเด่นล่าง สามตัว อดีตที่แล้วสองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ก็ผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง สามตัว เป็นแนวทางเด่นล่าง ต่อมาเลยใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางเด่นล่าง สามตัว ฝากมาหกแปดศูนย์ หกแปดศูนย์เนาะ ก็เป็นแนวทาง เด่นล่างคู่ขี้สามตัว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา หกแปดศูนย์ขอบคุณมากเลย ต่อมาเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้ครับนะ แนวทางครบล่างเนาะ แนวทางครบล่าง สองสามสี่ห้าหก เก้า สองสามสี่ห้าหกเก้าหกตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามหกสรุปแล้วผ่าน ศูนย์สามสามศูนย์ มาต่อการใบนี้ครับก็เป็นแนวทางสิบล่าง เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ศูนย์สองสี่หกศูนย์สองสี่หกก็ฝากมาสี่ตัว เป็นแนวทาง สิบล่างอดีตที่แล้วหนึ่งสามห้าเจ็ดสรุปแล้วผ่าน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย